อุ้ยคำเขื่อนแก้ว นี่ก็นะ สวัสดีครับ เมอังเปาปวด
ง่วงนอน
อ๋อนึกว่าจะปวดอึ ครับอังเปาง่วงนอนเหรอ
เอาหลับไปแล้ว
เปาหลับแล้วตื่นแล้วด้วย ก็ หน้างานนะครับที่ จะจัด งานของ อีซูซุ ยโสธรนะครับ สุตังปักยโสนะครับจัดงานนะครับ งานบุญนะครับงานบุญก็ นี่ก็จะไปตามเส้นทาง คำเขื่อนแก้วนั่นแหละ เลยตลาดคำเขื่อนแก้วมาทางอุบลนะครับเลย วิ่งมาทางอุบลนะครับวิ่งมาทางอุบล ก็เส้นนี้จะไป อำนาจเจริญก็ได้นะครับเส้นนี้ ไปอำนาจเจริญก็ได้ ก็ อะไรนี่ ถวายภัตตาหารเพลศาลาฟังธรรมโอ้ไม่ใช่เหรอ นี่ บ้านอะไรนี่ บ้านแลนปั้น โอ้ยอะไรวะ อ่านก็ผิดปะนี่ บ้านครูจานบอก ครูจาน เข้ามาไม่รู้ว่า เราจะจัด รถตรงไหนจอดรถยังไงนะครับ เราก็มาดูสถานที่นะครับว่าวัดเป็นยังไง มาดูสถานที่ นี่โรงสีที่มาเอา ไม้สับ นู่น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 
ที่ไหน
หรือเปล่า ที่ไอ้นั่นมาเอาไม่ใช่หรอ นี่ก็ กำลังจะขับ ตามไปดูนะว่าสถานที่จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเชิญ FC ทุกท่านนะครับเขตยโสธรนะครับก็ มาร่วมกัน นะครับทำบุญหรือว่าถ่ายคลิปเจ้าน้ำเงินนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ แล้วก็เสียเมพาเลาะ แล้วก็สาว น้ำฝน ดัมซิ่งแล้วก็น้องซีโน่นะครับก็จะมาร่วมงานนี้แล้วก็ ไม่รู้ว่าจังบักสังจะมาด้วยหรือเปล่าแล้วก็เสียพีทนะครับเสียพีทเมืองยโสนะครับรถสวยเมืองยโส นะครับ APO นี่หรือเปล่าวัดนี่หรือเปล่า วัดอยู่ฝั่งขวา หรือเปล่าไม่ใช่ ต้องไปอีก หมู่บ้านนี้หรือเปล่าเนี่ยบ้าน กูจาน ต้นไม้มีแต่แบบ ใหญ่ๆเลยแม่แถวนี้เขตนี้ ทางเขาแบบเล็กมากเลย
ถึงแล้ว
ถึงยัง
ถึงแล้ว
อู้ พี่หยกบอกว่า รูปใครหล่อแท้ล่ะ ฮะ ไหน เปาเห็นพ่อไหมลูก เปา เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ นี่ครับ วันที่8นะครับ รถบรรทุกนะครับคนรักรถบรรทุกสายบุญนี่ครับ เท่เลย เฮ็ดดี เฟินว่า อู้ใหญ่มากเลยอะ อู้เขากำลัง เตรียมการด้วย วัดใหญ่อลังการงานสร้าง เดี๋ยวเราจะไปดูที่ขุดดินก่อนหรือเปล่า โอ้ไปดูบ่อดินกันครับ ทางมาบ่อดินก็น่าจะอยู่หลังวัดนะครับใครที่จะมาร่วมงานนะครับก็ เอาแค่รถมานะครับรถมานะครับมาร่วมงานนะครับ มาร่วมงานแล้วก็มาตักดินนะครับมาตักดินอยู่ที่หลังวัดเลยนะครับตักดินอยู่หลังวัด นะครับ นี่มาตักดินอยู่หลังวัดเลยนะครับ บ่อดินก็เข้ามาหน้าวัด เจอหน้าวัดแล้วก็เข้ามาข้างหลังได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพอตักดินเสร็จ เราจะออกไปรวมตัวกันยังไง หรือตรงไหน แบบไหนยังไงนะครับ หรือว่าตักดินเสร็จแล้วก็มาจอดฝั่งนี้หรือว่ายังไง ยังไม่ทราบเลย นี่ครับ เราก็ โอ้โห ปากทางเข้าไปเอาบ่อดินครับ อู้ แล้วเราจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมทางเล็กครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ทีมงานที่จะเอารถบรรทุก หรือว่าจะเอารถมาร่วมงานนะครับ ก็มาเอาหน้าดินนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้แหละ
มันมีสองที่จะลง ลงนี้ตัดนู่น ข้ามนู่น กลับไปลงมุมนั่นน่ะ
ถ้านี้ไม่ได้ดอก เด้า
นี่แหละเด้า
ใช่ ขึ้นไม่ไหว ถ้าแบบนี้ตรงนี้ไม่ได้
แมคโครจะมาวันที่ 7 ก็เลยมาทำ
ไม่ได้
ไปลง
มันถามว่ามันสูงไหม ดินมันเป็นดินทราย มันเด้าเลยดิ 36 อะ รู้ๆ อยู่ดิ
เด้าแล้ว น่ามีตรงนี้นั่น
เนี่ย
มุมนั้นลง
ตรงไหน
นี่
ไม่ ที่เขาขุดเนี่ยเขาขุดตรงไหน
นี่ นี่ ให้เราโดยตรงเลยเด่น
ไหน นี่นะ
เออ
อ๋อ ก็ตรงนี้แล้ว ลงตรงนี้ จะมาลงอะไรตรงนี้
ทีแรกเขาว่าอย่างงี้ ทำตรงนี้ลง
ก็เดี๋ยว
ลองมาดู
โอเคนะครับ FC นะครับ วันที่ 8 นะครับ เจอกันที่
เอ้า สวัสดีครับ ช่างเหี่ยว
โอ้ สวัสดีครับ เจอกันวันที่ 8 วันที่ 8
8 ไหนนี่
8 เมษา เอ้ย บ่แม่น
8 มื้ออื่น
8 มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่แหละ เออ กุมภาครับ กับทีมงานตั้งปักอีสาน เฮ้ย ยโส โอ้ย จะไปอีสานอย่างเดียวเลย ตั้งปักยโสร่วมกับอุบลราชธานีใช่ไหม
แม่นแล้ว
แม่นแล้วนะครับ ก็เจอกันรอบสองนะครับ คือครั้งที่สองนะครับ งานมีตติ้ง หรือว่าสายบุญนะครับที่อำเภอยโสนะครับ จังหวัด เอ้ย ไม่ใช่
โอ้ อำเภอแก้วตัว
จังหวัด จังหวัดยโส เฮ็ดดี จังหวัดสังสีบอยพงพงดง อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ กับทีมงานเอี่ยวลั่นทุ่ง แล้วก็อีหยังว่าสาวฝนน้ำซิ่ง แล้วก็น้องซีโน่ แล้วก็เสี่ยเม แล้วก็เสี่ยพีท แล้วก็เด็กชายโบ้นะครับ แล้วก็เซลหยกนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ
เปลี่ยนชื่อช่องให้ผมโดยตรง
<laughs> แล้วก็ทุกท่านแหละที่จะมาร่วมงานกันวันที่ 8 นะครับ เจอกันแน่นอน มาเอาดินกันตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะวางแผนอะไรกันว่าเราจะต้องยังไงนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดดี สีไม้พงวงดงหมดแล้ว ที่ดินเราทั้งหมด ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ